ทงให้ทงหน้าครับ มาเหรียญมาอยู่กันไปครับ นี่รถพ่วงประจำตำแหน่ง สมบัติ พอได้ออกไปทงทานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไป เบิ่ง กูด่างกันกัน ครับ มาเบิ่งว่ามันได้วะครับ สาเจ้าของนี่แหละครับ โอ้ย อืม ให้ดูกัน เฮ้ย ดินดินวะ ดินดินวะ เดี๋ยวครับบรรยากาศ เป็นไง ไม่ดังว่าเปียก ไปป่น ครับต้มป่นใส่บกกอก น้ำใสๆ ใส่ดอกหูไว้ ไป บ่ต้องหุงน้ำครับ ของเจ้าของสบายสบาย อืม บ่ยากจังเม็ดครับ ครับ ก็สิบ่สาดอกสิหากินเรื่อยๆอันนี้แหละครับ เอาด่างมาใส่เบ็ดมาใส่เอา ครับไป เห็นต้องกินเฮาบ่เนี่ย มาไล่ด่างไว้ครับรอบต่อไปจะได้ใส่ยังไงนะครับ ด่างหน่อย ไล่ด่าง ไว้ใส่รอบหลังนะครับ เร็วๆครับ อ่า หอดเวลากินข้าวแล้วครับหอดหน้าแล้วไป ยำ ปลาได้ไปเขียงอยู่นะครับ ไปเขียงปลาคอเดี๋ยวไปป่นครับ แต่วันนี้มัน ไป ปลาลงหุ้งตำนะครับ อุปกรณ์ ผมใส่ตัวนี้ดึงเอาเลยครับ อืม ผมก็ว่ามันง่ายดีนะครับ คนเดียวเอายังไรเถอะ มาครับ ผมตำบ่าวจา ก็จาพาซี ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เอา ตั้งไว้นี่แหละค่อยคือ อันนี้ก็เป็นของข้าวอันนี้เป็นขนมจีนครับ เอามากินด้วยกันนะครับ เรามาเก็บสายบัวครับเดี๋ยวไพ่เบิ้ง นี่บริเวณสายบัวครับ ท่าน้ำนี่ครับ ท่าน้ำของเรา อันนี้เป็นสายบัวสาพานผมเฮ็ดไว้ครับเนี่ย ทำไว้ อันนี้ก็เงียบครับ จะเงียบเลยครับอยู่นี่ นี่ก็เงียบ มีป่าอยู่ครับ สายบัว นี่ครับ เอาไปกินกับส้มตำของเราครับสายเดียวพอครับ มีหลายบท อันนี้สายนี่ก็นี่ปลาอยู่ปลาเริ่มเขามาหลายแล้วครับ ไปไกลพูนก็เป็นสายบัวครับ สายบัวแดงครับพูนครับ บัวแดงฝั่งนั้นกับบัวแดง นะครับ อ่า บรรยากาศ สารบ้านเฮา ครับ นี่ครับสายบัวเฮา ได้แล้ว ปึ๊บนะ นี่ก็เป็นขนมเสียน กินกับตำบกฮุง ครับ วิถีชีวิตนะครับ นี่อยู่น้ำ กินบ่หลายดอก อืมกิน เพราะเป็นยาเนี่ยแหละ อย่าวางไว้นี่ น่าจะอยาก กล้องเขา กล้องเขาหน่อย เฮ็ดเองครับผู้เดียวก็ดูแลตัวเองได้ครับไม่จำหยัง อยู่ไปครับ ใช้ชีวิตคนเฮาก็ เกิดมาก็ เพื่อจากครับ เกิดมาเพื่อจาก อืมเจ็บตัวละ สมบกอกดีครับ อืม บ่ใส่ก็ได้เนาะ กอกก็ได้ อืม อืม เดี๋ยวจะมีแหละครับผู้เบา หลายวันนี้ว่าได้หรอก สาวหุ่น คำเนี่ย อืม ทำนี่แซ่บแล้วครับโอเค ถ้าจะอยาก นะครับ เห็ดน้องไม้ห้องกัน นี่เป็นบ่วงหนูของบ่าวจา ครับ เฮ็ดไว้ หลายปีแล้วไม่ได้ใส่ครับ ผมมันสิเอามาหาใส่อยู่นะ เฮ็ดไว้ เดี๋ยวสิไล่เลี้ยง ไม้กัน นี่ครับ ไม่แห้งก็โดนแล้วครับ นี่ครับ หลัก ผมก็ใส่ ผมใส่ขนาดนี้ครับ หรืออ่าชุอ่า ผงกาแฟ นะครับ ผงกาแฟขวดเต็มร้อยแล้วแต่ถนัดนะครับถ้าผมใส่ มื้อนี้ได้ผงกาแฟมา ออกมา มาแบบนี้ไหมครับ มาหมุนหมุนหมุน หมุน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  ครับ หมุนหมุน พอหมุนหมุนแล้ว มันก็จะได้บ่วงกลมแบบนี้ครับ ครับ ผมก็ ผมก็ผมคิดว่านะครับ ผมก็ว่าได้ ว่ามัน มันก็น่าจะใส่ได้นะครับ มันไผมันมันนะครับ เพราะว่ากัน เทคนิคการทำของใครของมันนะครับ ถ้า ทำแบบไหน ถ้าผลออกมาได้ ผลประสบความสำเร็จนั่น คือ อคุณภาพนะครับ เทคนิคไฟดีมันครับ โอเค ผมขอปั้นกัน ปั้นให้มันกลมกันครับ โอเค ไปใส่กันครับผม นี่ครับบริเวณที่ใส่ เป็นป่าพริก ป่าดงห่าง เออขามไปฟังฟังผลครับ ไอ้ นี่ว่ามัน ฉี่เก้าเขาแหละ แต่ว่ามันก็พอมีอยู่นะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นเดินเรียนอยู่ นะครับ เดี๋ยว เห็นมาล้อมึงว่ามัน คือวะ นะครับ พุ่มเป้าหมายนี้ครับ อ่า เห็นแล้ว มันเรียนอยู่นี่ เห็นแล้ว นี่ละ ครับ ปึ๊บ นี่วะ กินบ่เนาะโอ้ย อันนี้ข้าง หกคักหกแง่เถอะ รถ ไถตำบอกยัง มีหูครับอยู่ในภูมินี่แหละ แล้วมันหนาครับ หนูบ่หลายนะครับหนูประมาณตัวสองตัว ครับเดี๋ยว นี่ครับ อยู่ถึงพ้น เดี๋ยวมาตำตึงตำตึงเลย อืม ปั๊บ นี่ไว้นี่ ไว้ตัวนี้ บวกแล้ว หายไป นี่ ครับ หนึ่งหลัง หนึ่งหลังที่นี่มีรอยหนูเดินอยู่ครับ ได้กินแท้นั่นครับ อืม หลังไฟ หาเครื่องมาถารถดิ อืม อยู่นี่ ครับ มันอยู่ตีนตีนแต่ว่าทางเสียงก็เป็นทางตรงครับ นี่เป็นทางเที่ยวมันอยู่นี่ดิ นี่ครับ ทางเที่ยวหนู โอเค เอาครับ นี่ครับเจ้านี่แหละ เก็บไอ้ อันนี้ครับเก็บใบตะเภานะนี่ครับ นี่ผัดเป็ดหนูครับ ผัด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 พริกแกงหนูครับนี่ผักอีตูไทยครับ ผักอีตูทุงใบตะเภาเผาปลาครับ เผาปลา อยู่แถวหน้านี่แหละครับ เก็บไป ใส่กัน เก็บไปไว้ก่อน ใส่หนูไว้แล้ว เลยเก็บผักไว้ถ่าเลยนะครับอ่า อันนี้เขาเก็บผักล้อเลยเห็นไหม พ่อแม่พี่น้องผมนะ <laughs> นี่ครับ โอ้ อาใหม่ตัวนี้บ่ได้เบิ้งตัวนี้ ที่ออกมา จากราก อืมไผดอกเจ้าของยิงนี่แหละยัง ครับ อยู่ไป เฮ็ดยังก็เฮ็ดไป พวกเจ้านั่น พี่สิทธิ์อยู่แล้ว ไปแล้ว หอมเลยนะครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมไปใช้ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหนูครับ ไปครับค่ำแล้ว ก็คอไปเฉียงหน่อยครับ ก็ได้กินเลี้ยง ไปบ้านแหครับมือ มือหลังไปบ้านแหครับ ครับไปใส่เบ็ดปลาไหลเออผมไปยามบางร้านปลาไหลกันมันเด็บบ่ อยู่ห้วยข้างล่างครับ นี่ก็เป็น แหเตรียมมาแต่ว่าพอได้บ้านนะครับ แหลุง แหหากินแหฝรั่ง แหรวบนะครับ เอาได้แล้วน้องกินผม เลย คนใส่บกกอก กินกับ คือกันเนี่ยทุกหมองกันละผมว่า นะครับ บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ วันนี้ก็จะได้ อำลาไปจากพี่น้องไปแล้วนะครับผมก็จะเดินทางเขาเนี่ยไปซอยนี่ครับเขาโคกนี่โคกเห็ด นานาเห็ดนี่ไม่ต้องห่วงครับ เห็ดตรงโงกเห็ดไข่เห็ดนาแลนาดำเห็ดท่านเห็ดเผืองโอ้ สารพัดเห็ดแต่ว่าก็บ่ได้กินไปทั่วนะครับ หูจักเห็ดดุพอประมาณนะครับ ใส่หนูแล้ว โอเคครับ เก็บของเรียบร้อย เดินทางกันครับผม ครับในเวลา มาหน้ากับคำครับเขาอ่านสบายใจดีครับตรงกระทาก็ได้ บรรยากาศชีวิตคนอีสานเรียบง่าย เฮ้ยจมกี่จมปวก เฮ้ย เรียบร้อยครับ นี่ครับล้อม เรียบร้อยเพราะ วงจ้างไปครับเพราะว่า ได้ซ้ำนี่ละครับ ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลยนะครับ วันนี้เขาก็เดินทางกลับบ้านครับ ไปพี่น้อง เอา เออ